ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระไพศาลวิสาโล แห่งวัดป่าสุคะโต
ก็ได้พูดถึงเรื่อง ความจำเป็นหรือความสำคัญของ การสร้างสมดุล ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และสมดุลอย่างหนึ่งที่ มองข้ามไปไม่ได้ก็คือสมดุล ระหว่างกายกับใจ อย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อวานว่าเนี่ย คนเราส่วนใหญ่เนี่ยเรา ให้ความสำคัญหรือว่าให้น้ำหนักนะ ไปกับเรื่องกายมากกว่าเรื่องใจ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะที่เรา ทำน้อยนะแม้กระทั่ง กับกายแล้วก็ใจด้วย สิ่งนั้นคืออะไรนะ ก็คือการฝึก กายและใจ อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ทำน้อยทั้งคู่นะ กายก็ไม่ค่อยได้ฝึกใจก็ไม่ค่อยได้ฝึกนะ งั้นถ้าเราต้องการให้ชีวิตเรานี่มีความสุขนะ การฝึกทั้งกายและใจเนี่ยมันสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับกายและใจเนี่ย และความสัมพันธ์กับผู้อื่น มันก็ขึ้นอยู่กับกายและใจ งั้นถ้าเราไม่ฝึกทั้งกายและใจ ก็เกิดปัญหาได้ มนุษย์เราเนี่ยเป็นเวไนยสัตว์นะคือสัตว์ที่ฝึกได้ และควรฝึกด้วย แล้วก็การฝึกที่ ขาดไม่ได้เลยคือฝึกทั้งกายและใจ นี่เราจะฝึกกายและใจได้เนี่ยมันก็ต้องรู้จัก กายและใจให้ดีซะก่อน กายกับใจนี่ ถ้าจะว่าไปแล้วมันก็ แปลกนะเพราะว่า มีคุณสมบัติรวมทั้งลักษณะนิสัยที่ ตรงกันข้ามกันเลยก็ว่าได้ อย่างกายเนี่ยนะมัน มีคุณสมบัติที่มันเป็น รูปธรรม เป็นดุนเป็นก้อน จับต้องได้ กินเนื้อที่มีน้ำหนัก ชั่งตวงวัดได้ แต่ใจเนี่ยนะมัน เป็นนามธรรม คือว่าจับต้องไม่ได้ ชั่งตวงวัดก็ไม่ได้ ไม่กินเนื้อที่ แต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่ อันนี้ก็เรียกว่า คุณสมบัติที่ แตกต่างกันชนิดตรงกันข้ามเลย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือนิสัยนะ กายเนี่ยนะนิสัยของมันคือมันชอบอยู่นิ่งๆนะ ไม่ค่อยชอบคือเยื่อนขยับเท่าไหร่ นะเวลาจะไปไหนเนี่ย ถ้าต้องเดินไปเนี่ยไม่อยาก แต่ถ้านั่งรถไปนี่ก็โอเค เวลาจะให้ลูกให้หลานหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยเช่นวิ่ง จ็อกกิ้งนะว่ายน้ำเนี่ย มันยากมันเย็นเหลือเกินนะ เพราะว่ากายเนี่ยมันอยากจะอยู่เฉยๆ ไม่อยากขยื่นขยับ สมัยก่อนเนี่ยนะ แม้ว่ากายมันอยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ เรียกว่านั่งๆนอนๆเนี่ยแต่ว่า มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่าต้องไปทำมาหากิน สมัยก่อนนี่ก็ต้องนี่ออกไปทำไร่ทำนา เพราะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะได้ฝึกโดย ไม่ได้ตั้งใจ คือได้ออกกำลังกาย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรา กายเนี่ยมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ลำบากนะ แทนที่จะไปหาอาหาร สามารถจะสั่งปัจจุบันเราสามารถจะสั่งอาหารมาหาเราได้นะ มี delivery นะ ฉะนั้นหลายคนเนี่ยสามารถจะอยู่บ้านนั่งๆนอนๆโดยที่ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มีกินมีใช้ ทำงาน หาเงินก็ ไม่ต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ทำงานที่บ้านแล้ว มีอินเทอร์เน็ตนะมีคอมพิวเตอร์ และยิ่งมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย เช่นความบันเทิงเพลงหนัง อยู่บ้านเนี่ยนะ ก็สามารถจะเสพความบันเทิงได้สมัยก่อนนี่โอ้ยจะดูหนังนี่ต้องออกไปข้างนอก ต้องไปโรงหนัง จะไปฟังเพลงก็ต้อง ออกไปข้างนอกนะ แต่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนั่งนั่งนอนนอน ก็ได้เสพ ทั้งอาหารกายแล้วก็ความบันเทิงเริงรมย์ ก็ดูมันดีนะแต่ว่าปัญหาคือ มันทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยตามมา เดี๋ยวนี้เรากินสบายอยู่สบายแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ เพราะว่าวิถีชีวิตสมัยใหม่เนี่ยมันสนองความต้องการหรือนิสัยความเคยชินของกายมากเลย ไม่ออกกำลังกายนะไม่ต้องขยับขยับไปไหน เดิน ก็ไม่ต้องเดินไปปากซอยก็นั่งรถไป เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดปัญหา โรคอ้วน นะ เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะ ผู้ชายไทยเนี่ย1 ใน 3ทีเดียวนะ ผู้หญิงก็อาจจะประมาณ 40% เนี่ย ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะ เริ่มมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน มันไม่ใช่แค่นั้นนะมันก็ตามมาด้วยโรคหัวใจ โรคเบาหวาน เดี๋ยวนี้เนี่ยคนตายเพราะโรคขี้เกียจนะอันนี้เป็นสำนวนนะโรคขี้เกียจคือโรคที่เกิดจากการที่ ชีวิตมันสุขสบายเนี่ย มากเหลือเกิน นั่นก็ต้องฝึกนะถ้าเราอยากให้ เรามีสุขภาพดีก็ต้องฝึกกายให้มันออกกำลังกาย นะต้องเคี่ยวเข็นตนเองให้ ขยื่นขยับนะแอโรบิกนะว่ายน้ำจ็อกกิ้งหรือว่าเดินขึ้นบันได แทนที่จะนั่งลิฟต์นะ อันนี้เป็นเรื่องการฝึกกายเราต้องฝึกกายให้มัน ขยื่นขยับ เพราะมันชอบอยู่นิ่งแล้วมันนิ่งมากๆเนี่ยมันก็เป็นอันตราย เป็นโทษต่อร่างกาย ส่วนใจเป็นยังไงนะใจตรงข้ามนิสัยมันชอบเที่ยว นิสัยนี้ชอบเที่ยวเที่ยวไปโน่นเที่ยวไปนี่ นะ ไม่ใช่ไป ออกไปนอกตัวอย่างเดียวบางทีก็ย้อนเวลากลับไปอดีตบ้าง นะหรือว่าไปอนาคตบ้าง เนี่ยเราสังเกตไหม จะให้ใจมันอยู่นิ่งๆนี่มันไม่ชอบอ่ะ ขนาดเรามาที่วัดเพื่อจะมาทำสมาธิเจริญสติ เราอยากจะให้ใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเป็นไงมันอยู่ไหมมันไม่อยู่มันก็ไป งั้นถ้าเราปล่อยให้ใจเนี่ย มันเที่ยวเตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยๆนะเดือดร้อนนะ ใครเดือดร้อนเราเองก็เดือดร้อน อย่างง่ายๆเนี่ย เวลาจะนอนก็นอนไม่หลับ เพราะใจมัน ไม่ยอมที่จะอยู่นิ่งๆนะใจมันก็คิดไปโน่นวิ่งไปนั่น นะ ไปเป็นชั่วโมงเลยไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักล้า เดี๋ยวนี้ นอนไม่หลับกลายเป็นโรคไปแล้ว นะคนเป็นโรคนอนไม่หลับเยอะมาก เพราะใจมันไม่ยอมอยู่นิ่งใจมันไม่ยอมพัก ไอ้นอนไม่หลับไม่เท่าไหร่นะมันเกิดความเครียดความวิตกกังวล เครียดเพราะอะไรนะเครียดเพราะไปนึกถึง เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นมีการมโนปรุงแต่งไปสารพัด แล้วก็สร้างภาพขึ้นมา ไปในทางลบทางร้ายก็เลยเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลเกิดการพะวง นี่ใจที่มันชอบเที่ยวเนี่ยมัน ไม่ใช่เที่ยวแล้วมันสนุกนะ มันเที่ยวแล้วมันไปเที่ยวผิดที่ผิดทางก็ทำให้ เราเองเครียดเราเองวิตกกังวล เกิดความกลัวด้วยนะ คิดไปโน่นคิดไปนี่ งั้นถ้าเราปล่อยให้ใจเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะแย่ลงทั้งกาย แล้วก็จิตใจด้วย หาความสุขได้ยากเพราะต้องฝึกจิตนะฝึกจิตให้มันรู้จักนิ่ง การฝึกจิตให้นิ่งเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่า แค่ความอยากเนี่ยจะทำได้มันก็ต้องมีการ อบรมบ่มนิสัยของจิต โดยเฉพาะการมาเจริญสติทำสมาธิ ให้ใจเนี่ยมันมาอยู่กับกาย ให้ใจอยู่กับลมหายใจ หรือให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ให้ใจเนี่ยถือว่ากายเป็นบ้าน ที่มันจะได้มาพัก ให้พักกายเนี่ยนะ ก็เกิดขึ้นเมื่อเรานะ นั่งอยู่กับที่นอนอยู่กับที่ พักใจก็เหมือนกันนะ ให้ใจนี่นะมาอยู่ กับกาย ถือว่ากายเป็นบ้านของใจ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะใจมันก็จะท่องเที่ยวไปเรื่อย แล้วเราก็ไปหาเรื่องหาราวมาใส่เนื้อใส่ตัวเรา ใครที่ไม่รู้จักฝึกจิตให้นิ่งเนี่ยนะ ชีวิตจะรุ่มร้อน นะหนักอกหนักใจเต็มไปด้วยความเครียด นะ อันนี้ก็เป็นนิสัยที่ตรงกันข้ามกันนะ กายเนี่ยเราต้องฝึกให้มันออกกำลังกายครับ ให้มันขยันขยับบ้าง เยอะๆยิ่งดี เช่นเดินก็ต้องเดินวันละ 19,000 นะอันนี้มาตรฐานที่เขา กำหนดขึ้นมา ใครที่เดินไม่ครบ 19,000 นี่ก็เสี่ยงต่อการเกิดโรค แล้วก็เดินไม่ครบไม่ได้ง่ายๆเพราะมันไม่อยากเดินนะ ส่วนใจเนี่ยมันต้องฝึกให้มันอยู่นิ่งๆเพราะมันชอบท่องเที่ยวมากเยอะเหลือเกิน จนกระทั่งกลายเป็นพวกถ้าเป็นคนก็เหมือนกับพวกที่ ไร้บ้านพวกจรจัด ที่เรามา เจริญสติมาฝึกสมาธินะ ก็เพื่อมาทำให้จิตเนี่ยรู้จักนิ่งบ้างนะ นิ่งนี่ไม่ใช่นิ่งแบบ แน่นิ่งนะแต่หมายถึงว่า ให้มันอยู่กับ เนื้อกับตัวอยู่กับกายกับใจ เวลาอยากจะให้มันคิดก็คิดได้เวลาไม่ต้องคิดก็กลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับ กายรับรู้ กายว่ากำลังทำอะไร กายทำอะไรใจก็รับรู้นะ อันนี้ก็เป็นการฝึกให้ใจมันอยู่นิ่งๆอันนี้ใจเนี่ยนอกจากมันจะชอบเที่ยวแล้วเนี่ย มันยังมีนิสัย ที่ตรงข้ามกับ กายอีกอย่างหนึ่งนะ ร่างกายเราเนี่ย ถ้าจะให้มันแบกของหนักเนี่ยมันไม่ชอบอะ อย่าว่าแต่ของหนักหรือของเบาก็ไม่อยากจะแบก ถ้าจะให้แบกเนี่ยนะโอ้ยมันจะรีบวางทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะวัดว่าใครเนี่ย เป็นนักยกน้ำหนักที่เก่งเนี่ยนะ นอกจากเขาจะดูที่น้ำหนักของ น้ำหนักในการยกหรือน้ำหนักที่ยกแล้วเนี่ยเขาจะต้องดูจับเวลาด้วย นะ ต้องจับเวลานะว่า ยกน้ำหนัก100 ปอนด์นะหรือ100 กิโลเนี่ยนะ ต้องนานเท่าไหร่นะ ถึงจะ ถือว่าใช้ได้นะ ทำไมต้องจับน้ำหนักนะเพราะว่า ไม่งั้นมารีบทิ้งเลยนะ ให้กายยกได้ไปเดี๋ยวเดียวทิ้งเลยนะ งั้นจะต้องให้บังคับกายให้มัน แช่นะยกน้ำหนักแช่อยู่สักพักนะ แล้วถึงค่อย มาวัดว่าใครเนี่ยเป็น นักยกน้ำหนักที่ชนะเลิศนะ กายเนี่ยมันไม่ชอบยก ไม่ชอบแบก นะ แต่ใจเป็นยังไงนะตรงข้ามมันชอบแบกเหลือเกิน ชอบแบกชอบถือ ไม่ใช่แบกถือว่าเป็นของกูของกู เท่านั้นนะ คำว่าแบกเนี่ยนะ มันแบกในใจเนี่ย ทรัพย์สมบัติ นะ บ้านรถยนต์ เงินทองก็แบกก็ยึดเอาไว้ ยึดว่าเป็นของกูของกู บางอย่างเนี่ย ไม่ได้ไปหามาด้วยซ้ำ อย่างเช่นทางเดินจงกรมเนี่ยเราชอบนะ ทางเดินจงกรมนี่ดีนะ พอเดินไป บางทีแค่20 นาทีนั่นแหละ ไปเข้าห้องน้ำ กลับมา มีคนมาเดินแทนแล้ว เกิดความรู้สึกไงไม่พอใจ นึกในใจนี่ทางเดินของฉันนะ มา เดิน นะมาแย่งทางเดินของฉันไปได้ยังไง นะทางเดินมันไม่ใช่ทาง